สวัสดีค่ะ ดิฉันปริศนาสุวรรณศักดิ์ประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตภัณฑ์ธรรมชาติค่ะ
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ได้เริ่มก่อตั้งกลุ่มเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยปัจจุบันมีสมาชิกกลุ่มประมาณ หนึ่งร้อย กว่าคน ซึ่งในช่วงแรกทางกลุ่มได้มีการจัดทำโครงการออมเงินวันละบาท โดยจะเริ่มออมในทุกๆวันเสาร์แรกของเดือน ซึ่งปัจจุบันได้มีการจดเป็นองค์กรสวัสดิการชุมชน โดยเงินออมที่ได้จะแยกเป็นแต่ละส่วน ส่วนหนึ่งจะช่วยเหลือและสนับสนุนเรื่องสวัสดิการเกิดแก่เจ็บตาย เป็นแหล่งเงินกู้ อีกส่วนหนึ่งจะนำมาลงทุนในการทำเครื่องแกงเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่ม ทางกลุ่มมีการรับซื้อวัตถุดิบประเภท ขิง ขมิ้น ข่า ตะไคร้ ในการผลิตเครื่องแกงจากสมาชิกกลุ่มเป็นหลัก โดยวัตถุดิบจะผ่านการล้างทำความสะอาด และหั่นเป็นชิ้นๆ ก่อนที่จะนำมาปรุงรส และเข้าเครื่องปั่น เครื่องผัด และบรรจุลงถุงต่อไป โดยเครื่องแกงที่ทางกลุ่มได้ผลิตและส่งขายนั้นมี แกงส้ม แกงกะทิ แกงเขียวหวาน แกงตูมิ ต้มยำ และไตปลา ซึ่งมีทั้งแบบเผ็ดมากและเผ็ดน้อย เพื่อรองรับความต้องการของผู้บริโภค วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ เครื่องแกงพร้อมปรุง ครบรส หอมกลิ่นเครื่องเทศ สูตรลับเฉพาะชายแดนใต้
สำหรับช่องทางในการติดต่อสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่ห้า หกห้าสองแปด หรือช่องทาง เฟซบุ๊ก นะครับ ค้นหาคำว่าวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ หรือจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็น พี จี Shopping หรือค้นหาเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่ห้า หกห้าสองแปด ครับ